สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok X Next Generation หรือ ROX นั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้เป็นการเปิดเซิร์ฟในวันแรก และในวันแรกนั้นเราจะต้องทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แต่ก่อนอื่นเลยฝากผู้สนับสนุนใจดีของผมไว้สักนิดหนึ่งครับ มองหาร้านเติมเงินดีๆ ให้มองมาที่ร้าน Powerpay สะดวกปลอดภัยที่สำคัญประหยัดเงินขึ้นด้วย เพียงแค่แอดไลน์ไปที่ @powerpay ทักแชทคุยกับทีมงาน ทีมงานจะส่งลิงก์เข้าร้านมาให้ เพียงแค่นี้เราก็สามารถเข้าไปใช้บริการร้าน Powerpay ได้เรียบร้อยแล้วครับ หรือจะเป็นช่องทาง Facebook ร้าน Powerpay ก็มีให้บริการครับ เพียงแค่คลิกลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่าง description คลิปนี้เลยครับ และทักแชทไปหาทีมงานอีกเช่นเคย ภายในเพจมีโปรโมชั่นต่างๆให้ดูมากมายเลยครับ สนใจเกมไหนก็เลือกเติมได้เลยครับ และที่สำคัญมีเกมบันทึกลับสามก๊กให้เติมด้วยครับ มีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกช็อปเพียบ สามารถเลือกช็อปได้แล้ววันนี้ นี่คือหน้าตาของร้าน Powerpay ครับ มีเกมให้เติมหลากหลายทีเดียว อย่าลืมนะครับ ก่อนกดยืนยันคำสั่งซื้อ อย่าลืมระบุการสนับสนุนเป็นช่อง blackz Channel ของผมด้วยนะครับ เพียงแค่นี้คุณก็จะได้การเติมเกมราคาถูกและที่สำคัญคือได้สนับสนุนช่องผมด้วยนะครับสำหรับเกม ROX นั้นทางร้าน Powerpay ก็มีการทำโปรโมชั่นดีๆมาฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการเติมเกมก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคลิปกันเลยครับ หลังจากเราสร้างตัวละครเสร็จแล้วจุดเริ่มต้นก็คือเราก็เริ่มต้นเดิน quest ครับ เดิน quest ไปเรื่อยๆจนถึงเลเวล 10 พอถึงเลเวล 10 เราก็จะไปเปลี่ยนอาชีพที่เมืองอิสรุตนะครับ แล้วก็เลือกอาชีพตามที่เราชอบได้เลยครับสำหรับผมนั้นก็เลือกเป็นอาชีพ Acolyte ครับ ในอนาคตก็จะเปลี่ยนเป็น Priest และตอนที่เราเปลี่ยนอาชีพนั้นก็จะมีอาวุธให้เลือกทั้งหมด 3 แบบครับ ในแบบที่ 1 ก็จะเป็นอาวุธที่เพิ่ม Attack Speed ครับ แบบที่ 2 ก็เป็นอาวุธที่เพิ่มพวก M Attack ครับ ส่วนแบบที่ 3 นั้นก็จะเป็นอาวุธที่เอาไว้เพิ่มตัวลด cooldown ครับสำหรับตัวลด cooldown นั้นก็จะเขียนไว้ว่า Haste ครับหลังจากเปลี่ยนอาชีพเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็ไปเก็บเลเวลเพิ่มนะครับด้วยการเดิน quest ไปเรื่อยๆครับ quest หลักก็จะเริ่มขาดช่วงตรงประมาณที่เลเวล 20 ครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับจะมี quest เสริมเข้ามาเรื่อยๆครับแล้วก็สามารถทำ quest เสริมได้ด้วยการทำ quest board นั่นเองครับซึ่งมีให้ทำทั้งหมด 10 quest และใน quest board 10 quest นี้ก็จะไปเกี่ยวข้องกับตัว Odin Blessing ด้วยครับและหลังจากที่เราเดิน quest ไปเรื่อยๆจนถึงเลเวล 23 ก็จะมี quest ปลดล็อกเปิด Odin Blessing ขึ้นมาให้เรานั่นเองครับเราก็ไปทำ quest เพื่อปลดล็อก Odin Blessing และนำ Odin Blessing มาใช้งานครับ หลังจากที่เราได้ Odin Blessing มาใช้งานแล้วนั้นก็ยังมี quest หลักให้เราทำบ้างอีกนิดหน่อยครับ คราวนี้เราก็เคลียร์ quest หลัก แล้วก็ทยอยทำ quest board ไปเรื่อยๆครับ พอ quest เหล่านี้หมดแล้ว คราวนี้เราก็จะต้องไปหาสถานที่ฟาร์มมอนนั่นเองครับ เราก็ไปฟาร์มมอนกันเลยครับ หลังจากเราเคลียร์ quest เสร็จเรียบร้อยแล้ว และอยู่ในช่วงที่เราเริ่มฟาร์มมอนด้วยการใช้ตัว Odin Blessing หลังจากเราใช้หักค่า Odin Blessing ไปเรื่อยๆนั้น เราก็จะได้กลับมาเป็นค่าตัวค่า Stamina ตรงนี้ครับ สำหรับค่า Stamina นี้ก็ใช้เกี่ยวกับการทำอาชีพของอาชีพเสริมครับ ไม่ว่าจะเป็นขุดแร่ตกปลาเก็บดอกไม้ประมาณนี้ครับ เราก็บริหารเรื่องการใช้ Odin Blessing ให้ดีให้มีมากพอแล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆ พอมีตัว ค่า Stamina เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราก็กลับไปทำอาชีพเสริมแทนครับ เพื่อลด Stamina ไม่ให้ Stamina ล้นไปนั่นเองครับ และหลังจากเราทำเรื่องเหล่านี้เรียบร้อยแล้ว ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมใหญ่ที่เราจะต้องพึงระวังแล้วก็ควรจะต้องไปทำด้วยนะครับ สำหรับกิจกรรมใหญ่ที่เราพูดถึงนั้นก็คือตรงช่องนี้ครับ กิจกรรม Carnival ครับ สำหรับกิจกรรม Carnival นั้นเป็นกิจกรรมประจำวันครับ ให้เราเข้าไปดูด้วยครับว่ามีอะไรให้เราทำบ้าง ยกอย่างเช่น มีการรับ Odin Blessing มีการลงดันตรงนี้ครับ ลงดันตรงนี้ก็คือดันที่เป็นดันแมงทองที่เปิดตอนช่วงประมาณเลเวล 20 ที่เราสามารถลงได้นั่นเองครับ ใน 1 วันเราก็สามารถลงดันนี้ได้ 3 รอบครับสำหรับในวันแรกนั้นแนะนำให้ลงเป็นดันที่เป็นแมงทองระดับง่าย 1 รอบ แล้วก็เป็นระดับยากอีก 2 รอบครับ ครบเรียบร้อยแล้วเราก็จะปลดล็อกได้แต้มมานั่นเองครับ และตรงกิจกรรมต่างๆ ก็จะมีบอกว่า จะทำได้ตามเงื่อนไขที่เลเวลอะไรสำหรับ COC นี้ก็ต้องเลเวล 25 ก่อนนะครับ GVG ก็ยังไม่ปลดล็อกครับ เราทำไปเรื่อยๆ แล้วเราจะได้ตัวของรางวัลมาเป็นของตอบแทนครับ ให้สังเกตดูด้านล่างนี้ครับ สำหรับของรางวัลด้านล่างนี้เราก็จะได้มาเป็น เพชรปีกนั่นเองครับ เพชรสีแดงๆนี้สำหรับเพชรสีแดงๆนี้ก็ มีค่าพอสมควรครับ เอาไว้ใช้ซื้อของตรงร้านตลาดกลางและที่สำคัญก็คือ สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นตัวเพชรที่ใช้การเติมเงินนั่นเองครับ สำหรับสายฟรีที่อยากมีไอเทมมอในการใช้งานนั้น ก็จำเป็นจะต้องสะสมเพชรปีกหรือเพชรสีแดงนี้ให้ได้มากที่สุดครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนเป็นเพชรเติมอันนี้ครับ ดังนั้นเราก็ไม่ควรพลาดในแต่ละวันนั้นควรจะปลดล็อกให้ได้มากที่สุดครับ หรือถ้าดีเลยก็เคลียร์ให้หมดทั้งกระดานนี้ครับ ปลดล็อกให้ได้ถึง 100 แต้มก็จะได้เพชรสะสมมาเยอะมากๆครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าตัวเพชรปีกหรือเพชรแดงนั้นจะขายไม่ออก เพราะว่า สำหรับสายเติมนั้นก็จะเติมเอาเพชรเติมมาแลกเปลี่ยนเป็นเพชรแดงแล้วก็เพชรแดงหรือเพชรปีกนั้นไปซื้อของอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ต้องการเติมเงิน อย่าลืมร้าน Powerpay นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับการกดไลค์กดติดตามและการกดกระดิ่งกริ๊งๆจะเป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากในการทำคลิปต่อๆไปของผมครับ ยังไงก็ฝากกดกันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ